โอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
Yellowstone ค่ะ Where are we?
Yellowstone <laughs> ใช่แล้วพอ
ชอบ
สวยไหม
อากาศดีมาก
ดูสิน้ำใสมาก โอเค ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วคะ
เราจะประมาณบ่าย
แล้วเรามี mission กี่ที่
ทั้งหมดก็คือ11ที่ตอนนี้เพิ่งเก็บได้2ที่
<laughs> แล้วบ่ายโมงแล้วด้วย
This is just like shit. 1, 2.
Oh, this is not the
No.
<laughs> พอจะ popular one ด้วยอ่ะ
popular one. It's huh? It's like the shit one. Yo, you cannot be rude.
Oh, I can't. Don't swear.
You cannot be rude.
You can't swear on YouTube.
Yeah, you
No, yeah.
cannot swear. โอเค ต่อไปเรา ก็จะไป
Start again. Start again.
ต่อไป <laughs> What are we going now? Where are we going now?
Some waterfalls.
Waterfall. And how you call this part? Can you say that again?
Huh?
Can you say this part again? How you call this part of the Yellowstone?
West Thumb?
West Thumb.
West Thumb Geyser Basin.
And it's not
You say it.
<laughs> You say it.
West Thumb.
You said West Thumb.
West Thumb.
And the rest of the oh.
This bug that make a noise.
Oh, this.
อ๋อ the one have a noise.
Yeah.
ตอนนี้นี่คิดว่ามาสวนสัตว์นะคะ ไม่ได้คิดว่ามา National Park เดี๋ยวเจอควาย เดี๋ยวเจอ chipmunk
ไปเราไปเจอกันที่ต่อไปจ้ะ นี่คือจุดต่อไปของเรานะคะ คือน้ำตก ใหญ่มากเลย
อย่าถามชื่อน้ำตกนะจ๊ะ
ไม่มีใครรู้
เพราะว่าจำไม่ได้
ถามฝรั่งนะ ฝรั่ง What's the name of น้ำตก
Kepler?
ฮะ
Kepler.
Kepler
Kepler Cascade.
Kepler แวะถ่ายรูประหว่างทางนะคะ
แล้วมันก็เดินผ่านเองไป
อะไร ตัวจะไม่สอยตูดกูใช่ปะ
อ๋อให้ถ่ายรูปอ่ะ
One two three
โอ้เอากู โอ้ยโซตรงนี้ก่อน
One one two three one two ตอนนี้เรามาที่ต่อไป
ที่ไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้อะ ไม่รู้จริงๆแต่มันสวยอะ
ใช่ไม่รู้ชื่ออ่ะ ต้องไปอ่านป้าย
คนแอบเยอะเนอะ นิดนึง
ห่างๆหน่อย
เราเป็นเดินห่างๆอย่างห่วงๆอยู่ นี่ไงป้าย
มันคืออะไรอ่ะ
Rose อะไรอะ
Road Builders คืออะไร
River ไม่รู้
อ่า
River อันนี้เป็น waterfall ที่เราอยู่
กิฟมอน
Gibbon Fall
How to pronounce
Gibbon? Gibbon.
Gibbon
Gibbon.
Gibbon Gibbon Fall นะคะ
อีดีไม่เห็นไอ้นี่มึงเลย
เขาเดินไปตรงนู้นกัน แล้วก็ถ่ายยิงมาทางนี้
เอาจริงเหรอ
เออ เขาเดินไปไกลอ่ะ ตอนที่ดีมเห็นอะมันอยู่ไกลอ่ะ จะให้ถ่ายรูปใช่ไหม
เออถ่ายรูป
นี่ ถ้าไกลกว่านี้มันน่าจะสวยกว่านี้อ่ะ อันนี้คือไกลแล้วนะเนี่ย เดินมาสักพัก โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วคะ
โอ้ฟอร์
Lower Form Blink
บลิง
A few moments later.
ถึงแล้ว เรามาถึงแล้ว ดูสิ เป็นไงคะ
ข้าวไม่ได้กินค่ะ แล้วมาทำอย่างนี้
<laughs> อ่ะเดินลงไม่เท่าไหร่หรอก เดินขึ้นเนี่ยละ
จะให้ผอมไปถึงไหน นี่ก็ผอมจะแย่แล้วนะ
โอ้ยหวานจริงๆคู่นี้เนี่ย
ใครไหวไปก่อนเลย
เออ ไม่ไหวเหรอ ไม่สู้เหรอ สวยดิ
ตาโป๊ยเซียนอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เรา
น้ำอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เอาน้ำมาก็ไม่
น้ำก็กินน้อยวันนี้
เออ ไม่คิดว่าจะเดิน <laughs> ลงขนาดนี้
เขาคิดว่ามึงเห็นไหมที่เขาบอกว่าเดินแล้วมันแบบเหมือนเป็นปูนอยู่อะ
เออมันก็เหมือนทางเดียวกันนี่ก็คิดว่าทางเดียวกัน
นี่ไม่ใช่ชุดไทย
เร็ว จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว เอ๊ะ ยังไม่ถึงจ้ะ
ตั้งแต่3 ปีที่แล้วเราไหม
<laughs> ก็ให้กำลังใจไงก็จะถึงแล้วจริงๆนี่จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เอ๊ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ done for first day of Yellowstone ไม่ไหวแล้ว
ขอเสียงโซน
คิดถึงโรงแรม อยากกลับ
ง่วงแล้ว
ไม่ง่วง
เมืองเลยเหนื่อย
หิวข้าวหิวน้ำ
หิวข้า ว
คิดถึงอินเทอร์เน็ต
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ วันนี้ก็เราแค่ดู a little bit high, yeah, a little bit
สภาพบาลีเลย
เออเรื่องเป็นของเรา
high. It's a short hike. Someone lied to us. เราโดนฝรั่งหลอกไปแกง ฝรั่งหลอกไปแกงมา โกหกว่า you guys gonna get a good picture for Instagram.
You got this. I didn't lie about that part. Right?
Maybe. Okay, we'll see tomorrow. We're gonna go to the main part of Yellowstone. พรุ่งนี้ก็จะไปโซนที่เป็นแบบ popular ของ Yellowstone ที่สุดก็จะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่า Where are we going tomorrow ค่ะ
Old Faithful, Grand Prismatic Geyser or something like that. You're gonna see a lot of geysers and pools and stuff tomorrow.
อ๋อ มันเป็น pool ที่เป็นสีสีอ่ะเออ
Hot springs.
hot spring ก็ It's gonna be cool. ไปก่อน วันนี้ไปหาข้าวกินก่อน บ๊ายบาย
ดินเนอร์ของวันแรกที่มาเยลโลสโตนคืออะไรคะ
อาหารจีน
อาหารจีน
เพราะว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้กินข้าว อะไรก็ได้ที่เป็นข้าวขอกินหน่อย ที่สองมื้อเช้ากินแม็กอะ
มื้อที่สองของวัน มื้อที่สองของวัน